สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูยำขนุนอ่อนใส่กะทิค่ะ เป็นเมนูพื้นบ้านที่แสนอร่อย หาทานยากมากเลยนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีขนุนอ่อนตามชอบ ผักแพรว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องนะคะ ก็จะมีหอมแดง พริกจินดาแดง กะปิ พริกไทยดำ ปลาทู ตะไคร้ซอย ข่าซอย หัวกะทิ มะนาว เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ต่อไปมาเตรียมต้มในส่วนของขนุนอ่อนกันนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ละลาย ใส่ขนุนอ่อนลงไป อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าจะทำมากหรือน้อยนะคะ ต้มให้สุกๆ แล้วก็นุ่มดีเลยค่ะ อ่า ตอนนี้ขนุนอ่อนของเราก็สุกนุ่มดีแล้วนะคะทุกคน ตักขึ้นมาพักทิ้งไว้ให้เย็น ต่อไปก็นำปลาทูนึ่งมาย่าง ลุงซื้อแบบอ่าที่เขาแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จะย่างในเตาถ่านหรือว่าย่างในกระทะแบบแม่ลุงก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ง่ายสะดวกดี ใช้กี่ตัวก็ได้นะคะ ยิ่งใส่เยอะเนี่ยยิ่งมันค่ะ สุกได้ที่ดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ โขลกในส่วนของพริกไทยดำแม่ลุงใช้ประมาณหนึ่งช้อนชา ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตะไคร้ซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ข่าซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกประมาณ สองถึงสี่ เม็ด ละเอียดดีแล้วก็ใส่เป็นกะปิลงไป แม่ลุงใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปได้ตามชอบ ปลาทูเนี่ยยิ่งใส่เยอะยิ่งทำให้น้ำยำข้นแล้วก็มีความมัน นำผักแพรวมาซอย ซอยให้เล็กๆนะคะ นำหัวกะทิมาตั้งไฟ หัวกะทิเนี่ยไม่ต้องให้เขาร้อนมากนะคะ เอาแค่พอเขาอุ่นๆก็ใช้ได้แล้ว อุ่นพอแค่ให้กะทิของเราเนี่ยไม่เสียง่ายนะคะ อ่า ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็มาปรุงรสชาติในส่วนของน้ำยำกะทิกันค่ะ ใส่เป็นเกลือลงไป น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผงปรุงรส ปรุงให้ออกรสชาติมันๆหวานๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมนะคะ มะนาวแม่ลุงก็จะใส่หนึ่งลูกเลยเพราะว่ามะนาวลูกเล็ก คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วก็ให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ ชิมรสชาติดูว่าชอบรสประมาณไหน เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมดูนะคะ อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ มีความมันหวานเปรี้ยวเค็ม แล้วก็มีความกลมกล่อม เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็มาลงมือยำกันเลย ขนุนอ่อนต้มเนี่ยจะทำให้เป็นชิ้นแบบมะลุงหรือว่ายีให้เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ ตามด้วยผักแพรวเพื่อเพิ่มความหอม ใส่เครื่องต่างๆที่เราตำไว้ลงไป ราดด้วยน้ำยำกะทิ ค่อยๆใส่ค่อยๆผสมนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้ยำขนุนเนี่ยมีน้ำหรือว่าอยากให้ข้นๆ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ อ่า ถ้าเราคลุกไปคลุกมาเนี่ย ขนุนเนี่ยเขาจะดูดเอาน้ำกะทินะทุกคน ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูยำขนุนอ่อนกะทิ รสชาติละมุนกลมกล่อม ทานเล่นก็ได้ หรือว่าเป็นกับข้าวก็ดีค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ